สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนิจะมาพูดถึง วิธีการตรวจสอบนะคะ หรือว่าติดตาม ผลงานที่เราส่งไปในระบบ DPA นะคะ ซึ่งนี้ก็เป็นอีกคนนะคะที่นั่งรอแล้วก็กดเข้ามาดูทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวนะคะว่าเราจะได้ปรับแก้หรือเราจะโชคดีอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เข้ามาดูมาเช็คทุกวันนะคะ ส่วนที่ใครส่งผลงานแล้วจะรู้นะคะว่าเราสามารถมาติดตามได้ที่ไหนนะคะ รหัสเอาที่ไหนนะคะ ก็คือที่เราลงใน ระบบ DPA ใช่ไหมคะ มันจะมีช่องที่ให้เราลงอีเมลนะคะ วันไหนที่เรากดส่งแล้วก็จะมีอีเมลยืนยัน มาในอีเมลของเรานะคะว่าเราส่งในวันที่เท่าไหร่ ส่งอะไรวิทยาฐานะชำนาญการ ชำนาญการพิเศษวันไหน มันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือที่เราส่งไปใช่ไหมคะ มันจะอยู่ผ่านของระบบของโรงเรียน ถ้าเกิดว่า เราส่งไปแล้วเราจะไม่สามารถตรวจสอบได้ มันจะเป็นขั้นตอนของเขตนะคะ เขตพื้นที่นะคะ เขาก็จะตรวจสอบคุณวุฒิของเรานะคะว่าเราผ่านไหมคุณสมบัติ คุณสมบัตินะคะคุณสมบัติของเราว่าเราผ่านไหม เราบรรจุวันที่เท่าไหร่ เราครบกำหนดในการส่งวิทยาฐานะในวันที่เท่าไหร่นะคะ อย่างนี้เป็นเบื้องต้นนะคะ ทีนี้เมื่อเขตเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งต่อไปเป็นนั้น อยู่ในเป็นอันดับที่ 3 นะคะ ก็คือเลือกกรรมการ ตอนนี้นี่ก็กำลังอยู่ในระหว่างการเลือกกรรมการ นี่ก็ลุ้นทุกวันนะคะว่าเฮ้ยเปิดเข้ามาจะอยู่ในอันดับที่ 4 ก็คือแจ้งผลมายังสถานศึกษานะคะ นี่ก็รอตรงนั้นทุกวัน ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะคะ หรือสับสนนะคะว่าเฮ้ยตรวจสอบยังไง นี่นะจะ กดติดดาวไว้เลยนะคะ ติดดาวอยู่ในตรงที่ว่าอยู่ในอีเมลเราเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้ามา ตรวจสอบได้ง่าย อีเมลเรามันมีข้อความอื่นเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเรากดติดดาวไว้ เราก็เข้าไปดูตรงที่ติดดาวไว้ เราจะเช็คได้ง่าย แล้วก็มาคัดลอกนะคะ ตัวที่เป็นรหัส แล้วก็ตรวจสอบตามลิงก์ที่เขาให้มาเลยนะคะ มันก็จะโชว์ทุกอย่างเลยค่ะ โชว์ให้เห็นเลยว่าเราอยู่ในสถานะที่เท่าไหร่ หรือว่าอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ ลุ้นว่ามันจะเป็นยังไง เพราะเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำใจหน่อย เราได้เสีย เวลา นะคะ ได้เสียอะไรได้หลายอย่าง แต่เราก็ ทำได้อย่างเดียวก็คือรอนะคะ แล้วก็ รอว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่ก็ ให้กำลังใจนะคะ ขอให้กำลังใจทั้งตัวเองนะคะ แล้วก็ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะส่งหรือว่าส่งแล้วนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนสู้ๆค่ะ ขอให้ทุกคนสำเร็จนะคะ ฝากอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ